คุณดูเร็วเข้า นี่มันไฟไหม้ได้ยังไง นี่มันรถปอร์เช่ รถดีๆแบบนี้
สาวสวยตื่นเถอะ สาวสวย สาวสวยตื่นเถอะ
เฮ้ดูสิ เขาใช้โอกาสที่คนสลบแล้วฉวยโอกาส ฉันจะถ่ายวิดีโอแฉเขา ใช่ฉันก็นึกว่าเขามาช่วยคนซะอีก
พี่ชาย ขอบคุณที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไร มา ฉันจะพยุงคุณขึ้น คุณไม่เป็นอะไรนะ
ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ หรือว่าจะแลกเบอร์ติดต่อกันไว้
ไม่เป็นไร ฉันมีธุระนิดหน่อย ฉันไปก่อนนะ
เฮ้พี่ชาย ขอบคุณนะ
คุณออกมาดูตัว แต่ก็ไม่รู้จักจัดตัวเองให้เรียบร้อย มีกลิ่นเหงื่อเต็มตัว
ขอโทษนะ ระหว่างทางมีเหตุขัดข้องนิดหน่อย
ป้าอาหวังนี้ก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย บอกไว้ก่อนนะ ความต้องการของฉันไม่สูง เดือนละห้าหมื่นบาทก็พอแล้ว
เฮ้พี่ชาย เขานั่นแหละที่ช่วยฉัน
ถ้าคุณรับไม่ได้ ฉันจะไปเจอคนต่อไปแล้ว
คุณมาดูตัวหรือว่า
ฉันเป็นแบบนี้แล้วทำไมล่ะ
พี่ชาย ขอบคุณที่ช่วยน้องสาวผมเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้นะ คุณรีบเกินไป กุญแจรถนี่นะ คุณลืมเอาไป นี่ครับ
รถนี่เป็นของคุณเหรอ ปอร์เช่เหรอ โอ้โห ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ
เมื่อกี้คุณไม่ได้บอกว่า ต้องให้เขาจ่ายค่าใช้จ่ายเดือนละห้าหมื่นถึงจะคุยต่อได้ใช่ไหม
โอ้โหกี้แค่พูดเล่นๆ นะ
ให้คุณก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ สำคัญคือคุณคู่ควรไหม พี่ชาย เราไปกันเถอะ
ขอบคุณที่ช่วยแก้สถานการณ์ให้ผมเมื่อกี้
คุณคิดจะขอบคุณผมยังไงล่ะ
งั้นผมเลี้ยงข้าวคุณสองคนละกัน แต่ตอนนี้ผมสกปรกมากเลย
ไม่เป็นไรให้พี่สาวผมพาคุณไปอาบน้ำ เปลี่ยนชุดสะอาดหน่อย
ดีเลยพี่ชาย ไปกันเถอะ
เฮ้หอมจัง คุณใส่น้ำหอมอะไรในเสื้อผ้าผมหรือเปล่า
ก็คือน้ำยาปรับอากาศนี่แหละ ถ้ามีกลิ่นผู้สูงอายุบนตัว หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้อง ก็แค่ใช้น้ำยาปรับอากาศนี้ แค่ฉีดง่ายๆ กลิ่นผู้สูงอายุทั้งห้องก็หายไปหมด อันนี้ดีจริงๆ ฉันใช้ครั้งเดียว หลานๆก็อยากนอนกับคุณตาคุณยายเท่านั้น
ตอนนี้โรงงานขายตรง มีน้ำยาปรับอากาศสี่ขวดใหญ่ๆ ใช่คุณไม่ได้หูฝาด ตอนมีโปรโมชั่นแล้วไม่ซื้อ ตอนไม่มีโปรโมชั่นก็บ่นว่าแพง รีบซื้อเยอะๆตอนที่โรงงานขายตรงเถอะ อีกไม่กี่วันก็ไม่ใช่ราคานี้แล้ว บ้านไหนมีผู้ใหญ่เด็กๆ มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นต่างๆ ต้องซื้อเยอะๆ แค่ฉีดเบาๆ ก็หอมทั่วห้อง อายุมากขึ้น กลิ่นผู้สูงอายุก็เริ่มมา ตัวเองยังไม่รู้กลิ่นเลย ต้องลองน้ำยาปรับอากาศนี้ แค่ฉีดแบบนี้ กลิ่นผู้สูงอายุทั้งห้องก็หายไปหมด เด็กๆกลับบ้านก็อยากอยู่ใกล้ชิด โรงงานเพื่อเพิ่มยอดขาย ส่งฟรีถึงบ้าน ขวดเดียวใช้ได้หลายที่ ที่ไหนมีกลิ่นก็ฉีดตรงนั้น กลิ่นที่ฉีดออกมาคือกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่เพียงแต่กำจัดกลิ่นผู้สูงอายุในห้อง แม้กระทั่งกลิ่นอับในตู้เสื้อผ้า กลิ่นรองเท้าในตู้รองเท้า กลิ่นควันหลังทำอาหารก็ไปได้ สกัดจากพืช ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมี ใช้แล้วปลอดภัยมั่นใจ รีบซื้อก่อนที่โปรโมชั่นจะหมด ของมีจำนวนจำกัด รีบคว้ารีบคว้า อย่ารอจนคนอื่นใช้แล้วหอมฟุ้ง ไม่มีเสียงบ่นแล้วจะเสียใจ เสียใจที่ไม่ได้สั่งจากวิดีโอนี้วันนี้ คุณยังลังเลอะไรอยู่ รีบคลิกปุ่มใต้คลิปวิดีโอ รับส่วนลดเลย
รีบหน่อย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งจับเวลาหน่อยนะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว พวกนี้เป็นของใหม่เพิ่งเข้ามาทั้งนั้น กิจกรรมนี้ผ่านไปแล้ว คุณจะหาแบบคุ้มๆแบบนี้อีกแทบไม่มี ยากมากอย่าลังเลอีกเลย รีบคลิกลิงก์ข้างล่างไปสั่งเลย
ไม่งั้นคืนนี้พวกคุณสองคนไปกินข้าวกันเถอะ
ถ้าจริงเหรอ
ทำไม คุณไม่อยากเหรอ
อยากอยาก จำไว้นะ เมื่อขึ้นเรือโจรชีวิตแล้ว ก็ต้องเป็นโจรสลัดที่มีความสุข